สวัสดีครับ Tong journey ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฮ่องกงนะครับ เราพักย่าน Tsim Sha Tsui นะย่าน Tsim Sha Tsui เป็นย่านที่แบบว่าคนไทยมาเดินเยอะมากนะครับ แล้วก็มีของกิน แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้เรายืนอยู่ที่ K11 ครับ K11 เป็นห้าง เขาบอกว่าสุดชิคนะ ใครมาบางคนมาเดินมาอาจจะบอกเอ๊ะเรามาเดินอีเกียกันมันมีป้ายอีเกียอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเค นี่ครับห้าง เดี๋ยวเราพาเดินไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูป้ายข้างหลังซึก็ มีหลายชั้นนะครับ เราลองเดินไปดูชั้น 2 กันว่ามีอะไรบ้าง ห้างที่นี่จะเปิด 10 โมงนะครับ น่าจะปิด 2 ทุ่มนะ บรรยากาศประมาณนี้ครับห้างครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศของ K11 นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเราหรือว่าชอบท่องเที่ยวนะ แต่ว่าบางคนแบบไม่มีเวลามาเดินอะไรเงี้ยครับ ก็ดูช่องเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวทั่วนี่แหละทั่วโลกเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เอเชีย โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปถัดไปบาย